ต่อไปเป็นบทที่12จนจบนะคะบทที่สิบสองชินะบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชวามรังสวาะนังจตุสัจจาภพะสพังรัสัมเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกา สัพเพปตินทิตาไมหังมัทเกเต,เต,เตมุนิสราสีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโทธธรรมโอทวิโลจเนสังคโคปฏิทิโตไมหังอุเรสพักขุนากะโรหัทเยเมอนุรุตโทสารีปุตโตจทักคิเนโกนทันโยปิธิภาคสมิงโมคลาโนจะวามะเกทักคิเนสวะเนไมหังอสุงอานันทราหุโล กัสโปจะมหานามโมอุภาสุงวะมะโสตะเกเกสโตปิทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสโพิโตมุนิปุงขะโบกุมารักกัสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจจังปตินถาสิกุนาโล สิคุณากับโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปปลีนันทะศีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตาณา,าเตติลกามะมะเศสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกะา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนราสาชลันตาสีละเตะชเชนะอังคมังเคสุสันทิตาราตัตนังปุรโสอาสิทักกิเนเมตตาสุตตกังทัชชังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมราปริตตันจะอาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทะนางอาสิเสสาปการสันทิตาชินานานาวราสัมยุตตาสังตปาการะรังตะตาวาตปิตตาทะสัญชาตาพาหิรัตชตุปัทวาอาเสสาวินายางยันตุอนันตชินะเตชวะวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชชมิวิหรันตังมหิตะเลสตาปาเลนตุมังสเพเต,เตมหาปุริสาสภาหิจเจวะมันโตสุขุตโตสุลโขชินานุภาเวนะชุติ ชิตุปัทโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธธรรม,มานุภาว,วะปริโตจรามิชินะปัญชเรติบทที่13ภาพาหุงมหาการพาหุงสหัสสมะพินิมมิตะสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคร,ราณเสนมารัง ธานาทิธรรมวิทินาชิตามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกกะพัพพิยุตชิตตัสสภพรติงโครัมปนาลวกมัมะขมะทัตยะยักขังขันทีสุทันตวิทินาชิตามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลายิลิงกชวรางอติมัตตะภูตัง ทาวักขิจับกรมสันนิวสุทารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิปุขิตตขัดขมติหัสสตุทสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทีพิสังขตมโนชิตามุณินโธตันเตชะสะพระวัตุเตชยมังคลานิกัดวานะกัดธรรมุทรางอิอวคัคพิเนยียจินจายะทุกธะวจนังชนะก,กายามัชเชสันเตนะโสมวิทนาชิตามุณินโธตันเตชะสะพวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเตคเกตุงวาทาพิโลปิตมะนังอธิอันทภูตังปัญญาปทีปัชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิภุทังมหิตทิงปุตเตนะเถระพุชะเคนะทะมาปยันโต อิทูปเทสาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวะตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิทพิชุทิทพุชเคณสุทัทตถ,ถหัดถังพรหมังวิสุทธิชุตติมิตรทิพกาพิกะพิธานัง ยานาคเทณวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธทะชะยมังคลาอัทธคาถาโยวาจโนทิเนวาจโนทินะทิเนสารเตมตันติทีหิตวาหิตวานาเนกะวิวิธานิจุปัฏฐ วานิโมกขังสุขขังอธิคเมนะนาโรสปัญโยมาหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินงังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตชะยะมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสัก,กะยานังนันทิวัตโน เอวังตะว,วังวิชยโยโหติชยสุชยะมังคะเลอปราชิตะปันลังเกสีเสปะทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานาังอาคัปปโตปโมทติสูนักขันตังสุมังขลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพรหม,มจาริสุ ปัทขีนางกายะกัมมังวาจากัมมังปัทขีนงางปัทขีนางมโนกัมมังปณิทีเตปัทขีนาปัทขีนานิกตตวานะละพันตเตปักขีเนพะวะตตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพะเทวตาสัภพภพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีพวันตุเตภวะตตุสัพพมังคะลังรักขันตุสั Cohen. พะเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสตถิพวันตุเตภาวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสตถ,ถิพวันตุเตบทที่14ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิกนีถูเปกคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมะ ธานนะพระวันเตปูชิตาโสถิงกรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจัมมชานาวกาจะพิขโวสารามิกาธานะปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิคามะจะอิสราสัปานะภูตาสุขีตาพระวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโมปปาติจานนิยานิกังธรรมะวะรังปฏิจจะเตสะเพปิทุกขสะกะรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธโมธมัสธราจะปุกขลา สังโคโหตุสมัคโควะอัายะจะกิตายะจะอัมเหรักขตุสัมร,รมโมสัมเพปิธรรมะจาริโนวุทติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยะปะเวทิเตปะสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาังระเวชันโตกะเลเทโวปะวัสสตุ วุธิภาวะยภา,าวายะาสัตตานังสมิธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอตตะระชังนิจจังรักขันตุปุตตกังเอวงังธรรมเมนะาร,าราชาโนปะชังรักขันตุสัพปทาบทที่สิบห้าเทวตาอโยชะนาคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยัปตาจะนิพยะ โสกัปปต,ตาะนิสโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะหะจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัพปะทงังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพสัมปัติสิทธิยาทนานัททันตุสัทยายะลีนังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระลับปตาปเจกานันจะยังพลังอราหันตานันเตเชนะรับขันพันธามิสัพพโสบทที่16สุม,มงคลคาถาโพตุสัพพังสุม,มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดทีหุตุนิรันตรัง โหตุสพังสุมังลังรักขันตุสัพเทวตาสัพะธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรงโหนตุสัพ,สพ,พังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัภะสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง <c oughs> ด้วยอนุภาพแผงสัจจะอธิษฐานอนุภาพแผงความเพียรและอนุภาพแผงกรรบูชา พระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพสูตรพระปริตและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลตั้งปวงที่สมสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ